โยโย่ตอนนี้อยู่ในโลกของผม Bonball โอ้โห โอ้ด่านนี้ ฉันเลือกไม่ถูกเลยฉันจะไปไหนดี ฉันขอแอบก่อนแล้วกันนะทุกคน
อดีพาร์ทก็มาวะพี่
ฮะ
อดีพาร์ท
ไหนอะ
ร่างตำนานอะฝั่งเราอะ
โอ้ สองตำนานเลยเหรอ
ใช่ ไอดีกับพี่เลย น่าจะมารีวิวเซคอนมั้ง
<laughs> ปลอดแล้วปลอดแล้ว โอ้โหขอโทษ โคตรแรง <laughs> ชุด130,000ไม่ต้องทำหาอะไรกันแล้ว จริง
นี่
โอ้โห ลำไหนก็เจ็บว่ะ กลับเถอะลูกเลือดไม่มีก็กลับเถอะลูกห้าวจังเลย เฮ้ยซอสชิปเขาไป600,000แล้วอะ อย่างเอาอะ ทำไมพี่สั่งเครื่องบินกลับบ้านมันกลับช้ากลับเย็นกลับยากกลับเย็นอะไรอย่างงี้วะ
พี่ต้องหักหน้ามาเลี้ยวแป๊บหนึ่งนะมันต้องกดกลับไม่งั้นมันจะไม่ค่อยกลับ
ไป
สตอมมันจะจมแล้วนี่
จมไปแล้วเหลือ battleship มันอะ
นี่มันเออ
พี่ว่า ถ้าพี่ไม่เดินเรือหนีเนี่ย yamato มันจะขิดพี่แน่ๆเลย พี่มีลางสังหรณ์ยังไงก็ไม่รู้ ว่ามันจะขิดพี่ เพราะฉะนั้นแล้ว เป้าหมายของเจ้ายิ่งใหญ่นัก <laughs> ข้าคงยอมไม่ได้หรอกนี่ไงมาแล้วกระสุนมาแล้วโอ้โหปืนมาแล้ว ข้าเดินเรือเต็มกำลัง โอ้ย
เอ๊ะ ห้าเร็วจัง
โอ้ย โอเคข้าได้หลบไปได้พ้น ได้เวลาซอสชิปของข้าทำงานแล้ว เอ้ย
ผมไปแล้วพี่
ซอสชิปอีกแล้ว <laughs> kill switch มา จุดพลุแล้วด้วย
เดี๋ยวเลย
เดี๋ยวมาโตะจ๋าขอเสิร์ฟหน่อยจ้ะ
เก็บเม็ดให้
โอ้โหอย่างแรงครับ สรุป kill switch ไม่ได้มีบทเลย
บอมเบอร์ไปกินหมด
<laughs> bomber เอาไปกินหมด โอ้ยฉันกดเดินเกียร์2เลย
อะไรฮะ
ต้องชั้นแล้วสินะ
คือสวิตช์ที่ตอนแรกมันจะพุ่งไปเบอร์หนึ่งก็13อะไรยิงเร็วจังอะแรงจังอะไม่จะจมแล้ว
โอ้ บักดากเอ้ย
จมสองจมสาม แล้วมันก็จมจังอะ
เออมันจมเร็วจังอ่ะ
โหโปพี่ล้างหน้า
โอ้โปโอ้โป โอ้เกิดตำแหน่งนี้ ไม่มีโปใช่ไหมโอเค
นาทีละ
โอ้เลเซอร์ขนาดนี้เอาชนะไปเลย จ้าเหลือเกิน โดนพลัง X51 ไปเป็นไงล่ะ โอ้โห ผู้มัน ยิงไปเป็นล้านผู้ชุดเดียวหายหมดเลยอะ ไอ้แชงเนมนี่ชื่อคุ้น โอ้ให้ตายเถอะ ฉันว่านะ F ไอ จะบอกยังไงดีว่า Q Switch นี่มันแรงจริงนะ แต่แรงไปก็เท่านั้นถ้ามันไม่ได้ใช้อ่ะ ไปเพื่อน ได้รับคำสั่งกำจัดฝูงบินด้านขวา พบเป้าหมายแล้ว F126 ปล่อยจรวดเป็นชุดได้ เคลียร์ เจออีกหนึ่งลำ ปล่อยไซเลย หลอกหลอกหลอกกลับมา
กำลังพุ่งขึ้นสูงเลย
กลับมาลูก
ก็ยิงไว้ต้นนี้แตกหมดแล้วนะ
เอาไม่เติม เอาไม่เติมคลังวะ โอ้ย เครื่องบินขับไล่แม่งแย่งเติมคลัง เอาลงน้ำให้หมดไอ้ห่า เพราะว่ามันไม่เติมคลังวะ เครื่องบินขับไล่แย่งเติม damage 300,000นะ ชั่วโมงบินเราหักไปจริงๆ
ก็คือฝั่งรถเกินก็คือแบบไม่ต้องปล่อยก็ได้
เหลือผู้ท้าทาย
แต่คือสองคนมันใหญ่เลย
โอ้โหเอาเรื่องมาเถอะ อะไรอ่ะ ขอชนะสวยๆบ้างดิ คอดังก๊อป
หลุดอีกแล้ว
พี่อีกแล้วสินะ
ต้องรีบจบ
เอาแมสซาแม่งก่อนเลยดีกว่า
แมสซา น่าจะแมสซา แฟร์แล้วพี่
มันแฟร์แต่แท่นขุดเจาะแม่งบัง
แฟร์ตี
โดนมั่งรู้สึกยังไงล่ะ
ใช่
โดนมั่งรู้สึกยังไง โดนบ้างรู้สึกยังไง โดนบ้างรู้สึกยังไงฮีขึ้น ไม่บินหรอกตรงๆอ่ะจะบินสูงๆ แตกไปซะไอ้หนู สมหน้า
นี่คือเรือดำน้ำกับบัญชี
ไม่เป็นไรไม่ต้องรีบ
ว่า เปิดคือดำน้ำหน่อยดิเบอร์
ไม่ได้
ได้
ดูไม่ได้
ได้
เฮ้ยฟังก่อน
เอ้ยเดี๋ยวพี่จัดการเองเรือดำน้ำเนี่ย ปืนกลมันไม่ตามเรือแล้วเหรอวะ
ไม่ตาม
ใช่ไหม
ใช่ไม่ตาม มันเป็นเป้าใหม่ไงมันไม่ใช่เป้าแบบเดิม
เออเป้าเดิมดีกว่าเยอะเลย
งงด้วยเป้าใหม่อ่ะมองความเร็วไม่ได้ มองพวกระยะน้ำไม่ได้นะ ก็ได้จอง
เออมันเหลือเท่าไหร่นะ
มีบินชนน้ำตลอดเลยดูระดับน้ำ
โอ้เสียหมดเลย โอ้เสียหมดเลย จบเลย
เราซ้อนชิปกัน
อดทำ damage เลยทีอย่างนี้เล่นเก่งเหลือเกิน จุดพลุไปเลยลูก โอ้โหจุดจริงๆ ขอเกาะหัวเลย ตีลังกาโชว์ไปทีนึง ระหว่างรอ <laughs> เชดเค เองคิดสภาพดิ พี่เล่นตั้งแต่ 100% อ่ะ ตอนนี้ 40% เลยนี่ไงฝั่งเราไอ้ห่า7 ลำเลยทำไมฝั่งมัน5 ลำวะ ทำไมไม่เป็นฝั่งมันนะ
เล็กสองลำเอเมซา
เอาใครก่อนกันได้มา
เออ เอาชุดนายวิ่งเข้ามาอย่างนี้เหรอถามจริงเกี่ยวไหม ทำไมฝั่งเนี้ยวิ่งเข้ามาหาเรือ
หลุดเปล่า คนละโลกกันปะเนี่ย
น่าจะคนละโลกกันเลยผมน่าจะคนละโลกกับพี่แล้วแหละ
เองแน่เลยแบงค์แต่พี่ยังโลกเดิมกันอยู่เนี่ย
เออคนละโลก
รัก CV จัดแต่กัน CV ให้ได้เลยดิ โอ้โหไม่เอาหลุดไม่เอาสุดจริงๆ
ที่เล่นกันทั้งคืนเลยอะนะ
<laughs>
แล้วผมมันเป็นหอ
พี่เป็นคน
ถามจริง
โอ้โหยาวๆอ่ะ
เหนื่อยแดน
มันอยู่ ยังไม่เจอตี้โหดเลย
ให้ผม
อ๋อเลิกพอดี <laughs> เที่ยงคืนแล้วนี่อัดตั้งแต่4 ทุ่มยังไม่ได้สักคลิปเลยเนี่ย
เฮ้ยผมเข้าไปผมว่ามันต้องมีอะไร
อ๋อต้องมีคลิป
อ่ามีอะไรไม่รู้อะพูดไว้ก่อน
โอ้โห อดเล่นหมด จบกัน อ่ะแล้วมันหายไปไหนของมันวะเหลือโอ้เหลือเลือดแค่นั้น
นี่ไงจ้ะ3 คน
ฮะ
จบยัง
จบแล้วไป พี่ ดูให้ โอ้ย44โอ้ยโอ้ย มันกายเลยนี่เลยนี่หว่าX51ทั้งคู่เลยนี่หว่า
X51 อีกแล้ว X51 อีกแล้ว
กลับเปิดจุดเลยอ่ะ
ผมว่ามันต้องมีตัวดันกว่าวะ
ต้องขวาแล้วซ้ายมาสองลำจะแตกละโดนไปชุดเดียว
<laughs> เฮ้ยอย่าแตกกันดิ ให้พี่ช่วยไหนซ้ายกันเหรอ ได้เลย รับคำสั่ง พร้อมยิงบรรจุ วู้ฮู้โอ้โหมึงเอาจรวดอะไรมายิงกูวะเนี่ย
เออเข้าไปใกล้เขาก็แตก
ที่แน่ๆขวากันไว้หน่อยไอ้เปอร์เข้าไปใกล้ทำไม
ไกลมาก
เรียบร้อย
โดนปืนระเบิดมันเจ็บนะเว้ย
เป็นขิด วายกดหมดแล้วด้วยเสร็จกูลบมึง
ช้าหน่อยดิ
เสร็จเลยเสร็จเลยกดหมดอย่างนี้เสร็จเลย คิดยังไงกับ CV ฮะ
เออเล่นไม่ดูรุ่นอีกแล้ว เอาเรือเล็กไม่ดูรุ่นเลย
ไม่ใช่เด็กอะไรเลย อยากไหม
บางทีไกล
เรือเล็กเราจะฟัง
บางทีไกลก็ได้นะแต่แบบ
เรือเล็กออกจากฝั่ง
ต้องดูรุ่นด้วย
ไม่เอาเราไม่ดูหรอกรุ่นนึงอะเรือใหญ่ถึงแอคไงเรือที่ได้
ไปเลยไปเลย yamato ดันเลยครับดันมาดันมา ขึ้นมาแล้วดันไปน้อง
พี่บินเรียบมาแล้ว
ไม่เอา เรือมันเหลือหมื่นเดียว
หน้าเรือเต็มกำลัง
บันไซอุ้ยโดนน้ำ
อะไร
เดี๋ยวทำไมเขามีพี่แท็กเขานับต่อตา
พี่บอล ผมหนึ่งแล้วเนี่ย
พอดีปุ่มมันเล็กไปหน่อยพี่ปรับความละเอียดสูงว่าปุ่มมันเล็กเว้ย
ครับปล่อยเครื่องบินครับ
อย่า อย่ามันตัวเราไง
สองลำนี่คือไงเก็บไว้ดูเล่นเหรอ
เรื่องอะไร
ไม่ yamato ไอ้ มันเร็วขึ้นเลยวะ
อุ้ย
ไม่น่าเร็ว
<laughs> เอาฮอไปยิงมันดีกว่า
อืม ได้ละคลิปหนึ่งใช่ไหม
ไม่ได้ไม่มีไฮไลท์เลยทั้งนั้นเลยเก็บสีไม่ได้เก็บเลย โอ้โหเกิดที่เดิมเลยปะเนี่ย ตีเดิมปะเนี่ย อ๋อไม่ใช่เว้ยโอ้ยตีซอสชิป <laughs> หลบเองฮะนี่เป็น
เฮีย อ๋อ แต่เราตี X51
เออว่ะเอาว่ะสลับกันบ้าง เมื่อวานตีเรา วันนี้ตีเขา
ได้คอนเทนต์แล้วเดี๋ยวตั้งใจเล่นก่อน
โดนไปดิซีวีโดนไปดิ จุดได้จุดดีจุดเข้าไป
ผมไปแล้วซีวีอ่ะอืม
โอ้แม่งจุดพลุพี่ทำ damage ไม่ได้เลยสักอันหนึ่ง ดอยเลย kill switch พี่อ่ะ มันมาถึง CV พี่แล้วเว้ย จะถึง CV พี่แล้ว
X51 จะตามตูดคุณ
เรือเวน
ไงครับพี่เบย์
เรือเวนเหรอฮะ
ดันมาแล้วขวาช่วยหน่อยดิ
พี่ก็ช่วยอยู่ ทำไม kill switch เราไม่แม่นเหมือน kill switch เขาเลยวะ ถามจริง ขวานี่ยังไงเนี่ย
ปรับยันอยู่คนเดียวเลย
แล้วทำอะไรฝั่งซ้ายกันน่ะ โอ้โหอีห่านี่ก็แฟร์จังเลยชิบหายกูไม่ยิงก็ไม่แฟร์ คนอื่นยิงมึงไม่แฟร์กูยิงมึงแฟร์ ไม่เอาเครื่องบินขับไล่เปลือง unit ช่วยอยู่ช่วยอยู่ สวย เกาะหัวแม่งอย่างเงี้ยดูดิไม่จะทำยังไง เป็นไงบ้าง เหลือกี่ศพ
เล่นวิ่งไล่จับซ่อนชิปเลย
โอ้ยในที่สุดก็หมดสักที
ไม่ลำทำไมไม่จมสักทีอะลำไกลอะ
นั่นไงใครไปหานั่นน่ะ เลยซ่อนแอบ <laughs> แล้วซอสชิปนี่อย่างแพ้อะเรื่องเงี้ย เออจบ โอ้โหตึงตึงรอบนี้ตึงซอสชิปอีกแล้ว
โอเค
ตี้เดิม
ตีเดิมอีกแก
ขอให้เห็นซีวีรอซีวีอย่างเดียวเลย
<laughs> ได้เลยเดี๋ยวพี่ยิงให้ซีวีนอน
เจอแล้วตรงกลางจอดตรงกลาง
เลยเอาเลย
โหมึงยิงโอ้ยนั่นมัน bomber กูนะ <laughs> มึงช่วยเกรงใจ bomber กูนิดนึง ตายซะอีหนู เมื่อกี้นี่กันดีเหลือเกินกันดีเหลือเกิน เฮ้ยฝากที่เหลือด้วย เหมือนจะเจ็บว่ะ กันซีวีกันสุดพลังอ่ะ
โอเคมันตาบอดแล้ว
เอ้า แล้วดิ่ง bomber ลงน้ำเพื่อ
มันให้พี่เล่น Kill Switch ลำเดียวไง
อ๋อ จะให้รีวิวเต็มๆใช่ไหม kill switch อ่ะ
ใช่
เจอแมงวันมันเป็นไงล่ะ เจอแมงวันมันเป็นไงล่ะ
ก็ทำไมลำอื่นมันไม่ยิงเลยวะยิงให้ตัวเองบ้างดิเฮ้ย
แล้วมันเป็นหาอะไรกันก็ไม่รู้นะแบบยิงก็จะยิงลำเดียวกัน
อยู่ข้างหน้ามันกดยิงใช่ไหม
ไอ้นี่เลี้ยวหลบไม่เป็น โดน โดน อ้าว kill switch ตก เวรกรรม ตาฉันแล้วสินะ เฮ้ย มันเห็นพี่ได้ไงอ่ะ
คอย
ป้า พี่ไม่มีตำแหน่งโดน spot เลย แล้วมันเห็นพี่ได้ไง
อยู่ไหนวะ
แฮกกูแล้ว อ้าว งงไปดิ
มันช่วยเห็นอยู่เหรอ
เมื่อกี้มันไม่ขึ้นเห็นไง แต่มันยิงไอ้นี่ใส่จรวดใส่พี่ ชอบเรือที่มันไม่ชอบเลี้ยวแบบหลบซ้ายหลบขวา
มันเล่นไม่ค่อยเป็นนะฝั่งมันครับสิบอะ เดินตรงอย่างเดียว
เกาะหัวเลยแล้วกันนะ
ฝึกเรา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 ต้อง ใจตาย
ไม่ยิงปืนใส่กูวะ <laughs> กูก็เกาะหัวมันอย่างเงี้ย <laughs> มึงไม่ยิงปืนใส่กู กูก็เกาะหัวมึงอย่างเงี้ย
เอาพี่เพิ่งสังเกตว่าฝั่งนู้นเป็นคนไทย
เอาเหรอ
ไทยไทย
ใช่ใช่เขาติดธงไทยมา
เอา
มันไม่ได้ดูพี่บอลนะ
แล้ว kill switch คืออย่างเอ๋ออะ
ไปไถไปดูคลิปมาแล้วยังอยาก
เกาะหัว ไม่น่าใช่หรอกมั้ง โคตรฮาเลย